มันไม่ถึงกับทำให้เราแบบ ทำงานไม่ได้นะคะแต่ว่ามันจะทรมานมันจะปวดตื้อๆจะต้องคอยมานวด ชื่อกิรณาค่ะชื่อเล่นชื่อพี่หญิงนะคะอาชีพพยาบาลก่อนหน้านี้ก็ทำงานเต็มเวลาอายุ 59 ปีค่ะปัญหาสุขภาพก็คือเป็นเรื้อรังก็คือเป็นออฟฟิศซินโดรมค่ะก็ตอนแรกๆจะรู้สึกแค่ไม่สุขสบายเฉยๆเสร็จแล้วก็เป็นเรื้อรังมาเรื่อยๆแล้วก็ตอนหลังเนี่ยจะเป็นมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งแบบมันทรมานก็เลย ได้ออกจากงานนะคะ สมัยเป็นนักเรียนนะคะเป็นคนค่อนข้างจะเป็นคนเกรงนะเวลาทำอะไรก็ตั้งใจนั่งเรียนหนังสือก็จะตั้งใจถ้างานไม่เสร็จก็จะไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนทำงานอยู่ก็ บางทีก็เขียนค่อนข้างเยอะค่ะมันไม่ถึงกับทำให้เราแบบ ทำงานไม่ได้นะคะแต่ว่ามันจะทรมานมันทรมานแบบ มันจะปวดตื้อๆแล้วมันไม่สุขสบายมันไม่มีความสุขอะค่ะชีวิตมันเหมือนไม่มีความสุข แล้วเราก็จะต้องคอยมานวดมาอะไรเพราะว่าตัวเองไม่อยากทานยาเพราะว่ายาส่วนใหญ่มันก็จะกัดกระเพาะดูแลตัวเองโดยการที่เราไปนวดผ่อนคลายค่ะ ไปหาหมอนวดแล้วก็ใช้ยานวดนะคะยาหม่องยาอะไรที่เขาบอกว่ามันคลายเส้นหรืออะไรเนี่ยเย็นๆอะไรเงี้ยค่ะ สมัยก่อนน่ะเคยผิดท่าก็คือมีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังนะคะเพราะว่า ตอนนั้นจะปวดหลังแล้วก็ต้องไปดึงคอ กายภาพเป็นเดือนเลยค่ะแล้วมันก็คงเรื้อรังมาจากนั้นด้วยค่ะเสร็จแล้วมีอยู่วันหนึ่งค่ะก็มาเจอสินค้าเห็นเขาพูดกันเรื่องสินค้าสารสกัดจากเกสรดอกไม้เสร็จแล้วเราก็เลยมาเรียนรู้ว่าเอ้า มันเป็นนูต้าซูจิคอนแล้วก็เป็นสารสกัดจากเกสรดอกไม้ ซึ่งสกัดแบบปลอดภัยด้วยแล้วก็มันมีสารอาหารค่อนข้างครบเท่าที่ฟังดู300กว่าชนิดเป็นเอนไซม์โคเอนไซม์เป็นไฟโตสเตอรอลเป็นกรดไขมันกรดอะมิโนอะไรทำนองนี้ค่ะแล้วก็ซื้อมาทานเสร็จแล้วก็ทานไปเรื่อยๆไม่ได้สนใจอะไรคิดว่าตัวเองจะดูแลสุขภาพ ในระยะยาวพอทานไปแล้วก็รู้สึกว่า อยู่ๆวันหนึ่งเราก็มาดูเอ๊ะเราไม่ได้ไปนวดนานแล้วที่เราเคยไปนวดเคยทายาหม่องซื้อยาหม่องเป็นโหลๆเดี๋ยวนี้ยาหม่องมันไม่พร่องค่ะปกติเจอเมื่อไหร่ก็จะซื้อก็เลยมีความรู้สึกอ้าวมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจดีใจแล้วก็ตอนนี้มีความสุขขึ้นนะคะเพราะว่าเราไม่ปวดไม่เมื่อยอะไรใช่ไหมคะแค่ปวดเนี่ยจริงๆบางทีเราบางครั้งเราแค่ปวดหัวนิดเดียวเรารู้สึกทรมานนะคะเราจะรู้สึกว่าของอะไรรอบตัวเราจะไม่มีค่าเลยเงินทองแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่า สุขสบายขึ้นไปเที่ยวก็สนุกแล้วก็ มีความรู้สึกว่ามันเบาเนื้อเบาตัวค่ะก็มีความสุขขึ้นค่ะเราก็จะไม่หงุดหงิดง่ายด้วยสุขภาพจิตก็ดีค่ะ